ครับ ลงไม้นะครับตรงนี้นะครับ
ก็ขอความกรุณาสักนิดหนึ่งนะครับ
ให้ ชาวบ้านมาเคารพสักการะ
เพื่อความเป็นระเบียบนะครับตอนนี้ดูแล้วจุ้นจ้านก็คงไม่เหมาะสมนะครับ ดูแล้วไม่เกิดความสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ปฏิบัติตัวเองด้วยนะครับ ปฏิบัติตัวเองด้วยนะครับ มาก็มานั่งให้เป็นระเบียบนะครับ นั่งให้เป็นระเบียบ เจ้าหน้าที่ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับก็ก็ขอดูแลตัวเองบ้างนะครับ เพื่อให้เกิดเกิดเป็นสิริมงคลนะครับเพราะเรามาเคารพศรัทธานะครับ มากราบคารวะ สรีระร่างกายขององค์หลวงปู่นะครับ เราต้องมาด้วยความสง่าผ่าเผย มาด้วยความจิตเป็นกุศลนะครับ
นี่ครับบรรยากาศงานครับทุกคนครับอันนี้ในศาลา
ดังนั้นก็ดูแลตัวเองนะครับ
การเปลี่ยนแห่งนี้เนาะ จะม
ว่าเหมาะสมไหมเดินขึ้นมานะครับ
ี ชาวบ้านนะฮะจากจังหวัด
นั่งตรงไหนที่จะมีความเหมาะสมนะครับ
นะ ที่ทราบข่าวเดินทางมาเคารพนะร่างสรีระร่างของหลวงปู่แสง
นั่งลงเลยไม่ไม่เป็นไรครับนั่งขอให้นั่งได้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะกราบตั้งจิตอธิษฐานกราบขออโหสิกรรมต่อองค์หลวงปู่นะครับ กราบลงสวยๆแล้วก็ลั่นวาจานะครับ ขอขมาต่อองค์หลวงปู่นะครับ ถ้าจะได้บุญได้กุศลนะครับ ไม่ใช่ว่ามาจะมายืนนะครับวกไปวนมาดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับ
นี่ครับทุกคนครับ
ขอความกรุณาด้วยนะครับ ซึ่ง พระคุณเจ้าก็เดินทางมาเยอะนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มานะครับ ก็ต้องดูด้วยนะครับ ว่าจะอยู่จุดไหนมีความเหมาะสมนะครับ
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศครับทุกคน
ศาลาการประเรียนหลังใหญ่ของเรานะครับ
นะ
ก็ต้องขอฝาก
ชาวบ้านก็หลังจากมาเคารพนะฮะ
ญาติโยมญาติพี่น้อง ที่เคารพทุกท่านนะครับ
ไหว้
เพื่อปฏิบัติตัวเองด้วยนะครับ
สรีระร่างของหลวงปู่แสงแล้วก็นะ ก็จะเดินออกไปด้านนอกเนาะ ด้านนอกก็จะเป็นโรงทานนะไป ทานข้าวนะครับบางคนยังไม่ทานข้าวทานข้าว
ท่านเดินทางมานะครับเมื่อท่านเดินทางกลับนะครับอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ นะครับ เหตุเกิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอแจ้งคณะกรรมการได้นะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ที่ท่านก็มายืนอยู่ตามริมถนนนะครับเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับพวกเรานะครับ ท่านหน้ามืดนะครับ วิงเวียนเรียนพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องถือทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นเงิน เป็นทองข้าวของต่างๆทรัพย์สินเงินทองที่มีค่า นะครับถือกระเป๋าก็ดีนะครับ ควรจะเอาไว้ด้านหน้านะครับในด้านหน้า รักษากลุ่มมิจฉาชีพผู้คนไม่ประสงค์ดีนะครับเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะครับบอกคุณตาคุณยาย บอกญาติพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับอย่าให้มีกลุ่มมิจฉาชีพเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด ถ้ามีกลุ่มนะครับใดกลุ่มหนึ่งมาเรียกอะไรที่จะร่วมกันทำบุญอย่าไปหลงเชื่อนะครับ เพราะที่อื่นถ้าเป็นงานมีเกิดขึ้นมาแล้วสร้างความเสียหายแก่ทางวัดแก่พระสงฆ์ที่เข้ามาร่วมงานนะครับดังนั้นก็ขอฝากถ้าท่านมีความประสงค์ที่จะ บริจาคทำบุญก็ที่มาที่กองอำนวยการได้ มาด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับมาด้วยตัวเองนะครับมาบริจาคด้วยตัวเองเลยนะครับถ้ามีใครโฆษณาประชาสัมพันธ์เดินบอกว่าจะคุยทำบุญร่วมกันนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับอย่าไปหลงเชื่อ กระเป๋าที่ท่านถือมาอาจจะมีสิ่งของสำคัญออกจากบ้านมาท่านก็ดูดูด้วยนะครับดูด้วยรักษาไว้นะครับถ้ามีของตกหล่นจากญาติพี่เสีย สิบเอ็ดบาท <laughs> ท่านไหนได้แม่เด้อนะครับที่แม่มาจากบ้านไหน
อ่ะก็ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับ
โอ้นายกนายกเนี่ยโอ้บ้านบ้านเท่ากัน ติดติดกันนะครับบ้านสมพงษ์ก็ดี <laughs> แล้วก็พี่น้องเรานะครับที่เดินทางขึ้นมาบนที่เดินขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนะครับรอบฟุตบาทก็ถอดรองเท้านะครับเดินขึ้นมาก็มานั่งนะครับไม่ควรที่จะยืนนะครับเข้ามานั่งเลยนะครับเข้ามานั่งเลยนะครับให้เป็นแนวเป็นแถวเกิดความสวยงามนะครับเพื่อเกิดบุญเกิดกุศลนะครับเกิดพลานิสงส์ต่อตนเองนะครับ ดังนั้นก็ควรจะถือปฏิบัติร่วมกันนะครับ อย่าให้ผู้คนอื่นบุคคลใดคอยเบียดเบียนท่านนะครับ เบียดเบียนเรานะครับเราต้องดูแลตัวเองนะครับ
อ่ะนี่ครับนี่คือภายในศาลาการเปรียญแห่งนี้เนาะ ก็จะเห็นนะฮะประชาชนต่อแถวนะครับ ร่วมกราบนะครับสรีระร่างนะ
ซึ่งที่ท่านมองเห็นอยู่ก็คือ
ของหลวงปู่แสงนะครับตอนนี้
นะครับเจ้าอาวาสวัด
นะต่อแถวไปเข้าไปข้างใน
ป่าวังเลิงนะครับมหาสารคาม
นี่ฮะ
โดยท่าน พระสุทธิธรรมโสพล ท่านที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดธรรมยุทธ์นะครับจังหวัดมหาสารคาม ที่พี่น้องมองเห็นอยู่ก็เรียนศิษยานุศิษย์
ต่อเป็นแถวนะฮะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
มากราบไหว้ขอพรจากท่านก็เรียนเชิญได้นะครับท่านมาร่วมทำบุญด้วย กับทางวัด สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เคยจำพรรษาอยู่ร่วมกับองค์หลวงปู่นะครับที่วัดป่าวังเลย นะครับโดยวัดหลวงปู่ มหาบุญมีวรศิโลนะครับ ที่วัดป่าดงสว่างธรรมนะครับ นี่คือความเป็นมาของหลวงปู่เรานะครับ ท่านมาตาเสร็จแล้ว นะครับผมลงทุนแล้วนะครับเสร็จแล้วท่านก็ลงไปรับประทานอาหารที่โรงทาน ถ้ามีความประสงค์ที่จะทำบุญก็ได้นะนะครับ กับคณะกรรมการนะครับมีน้อยทานน้อยมีมากทานมากตามจิตศรัทธาของท่านทางกรรมการเราไม่มีกฎกติกาว่าจะทำเท่าไหร่ บางครั้งก็อาจจะมีวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับ มาแจกให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มีการซื้อการขายนะครับมีแต่แจกนะครับ ดังนั้นก็ขอเรียนศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับเพราะองค์หลวงปู่ที่ปฏิบัติมานะครับ ไม่มีคำว่าบูชานะครับ มีแต่ให้กับให้นะครับโดยเฉพาะแก่พระองค์หลวงปู่เรานะครับ
นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศ ต่อแถวเนาะไหว้สรีระสังขารหลวงปู่แสง นี่ฮะก็ต่อแถวไปสองแถวนะ ตอนนี้จิตอาสานะครับก็ได้จัดแถวอีกแถวหนึ่งแล้วนะตอนนี้ฮะ ที่จะเข้าไป ไหว้หลวงปู่แสง ไปกราบหลวงปู่แสงฮะนี่ฮะ ก็จะมีเจ้าที่อำนวยความสะดวกให้อยู่
รอดีเลยแม่รอดีเลยครับ รอเลยครับสามแถวครับ
เป็นยังไงครับลุงมาเนี่ยคนคนหลายบ่มาเนี่ย
หลายครับมือนี้คนหลายครับ
หลายกว่าเสมอเนาะ
ครับหลายกว่าสมืออื่นแห้งที่หลายกว่านี้
โอ
<laughs> ค้รับมืออื่นหลายกว่านี้ครับพี่น้องมาทั่วทั่วประเทศ
ครับผม ทั่วประเทศ
เห็นทุกจังหวัด
มากราบสรีระสังขารของหลวงปู่แสงเนี่ย
ใต้ ครับ ภาคใต้ภาคเหนืออีสานต่างมาเวิร์ดครับ
โอ้ ครับครับ นี่ครับคนจิตอาสานะครับ ดูแลความเรียบร้อยนะครับนะ ให้เป็นแถวนะครับมากราบ สรีระสังขารของหลวงปู่แสงเนาะให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยครับ คนมาหลาย มันนี้มาหลายครับ